ภาพวาด ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ตามวัดตามสถานที่สำคัญหรือตามศาสนสถานที่สำคัญในพระพุทธศาสนา จะงดงามวิจิตรพิสดารขนาดไหนก็ตาม ภาพวาดเหล่านี้ ซุกซ่อน เงาของวันวาน เพื่อต้องการให้คนนั้น ระลึกถึงเอาไว้ย้อนแย้ง เพื่อที่จะ ถ่วง ปัจจุบัน เอาจริงๆถามว่า จะภาพวาด ซุกซ่อนอะไรก็ตาม มันก็คือ ห่วงโซ่ แห่งการผูกรัด ผูกสัมพันธ์กัน ระหว่าง อดีตปัจจุบันและอนาคต ใครก็ตามที่สามารถ ผูกโยงเชือกทั้งสามเส้นนี้ ฟั่นให้เป็นเกลียวเดียวกัน บุคคลนั้น จะสามารถใช้ เชือกนี้ ผูกรัด รั้ง ยื้อยุดหยุดเวลา ให้สามารถมองเห็น ภัยที่จะเกิด ในวันหน้าได้ แต่ เรื่องเกี่ยวกับ ภาพต่างๆที่สะท้อนเงา ดังที่กล่าวมา เช่นเดียวกัน ผมกล่าวถึงเรื่องเกี่ยวกับเทวดาในพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นเทวดาที่เป็นกลึงสัตว์เดรัจฉาน พญานาค พญาครุฑ ยักษ์ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจตุโลกบาล ทั้งสี่ท่าน พระแม่ธรณีพระแม่โพสพ พระแม่นางกวักผมกล่าวถึงป่าหิมพานต์ ป่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยสัตว์นานาพันธุ์ เกินความคิด นก มี หมื่นแสนล้านสายพันธุ์ ไก่ มีหมื่นแสนล้านสายพันธุ์มีพญานาคมีสิงห์มีเสือ มีอะไรที่เกินความคิด ผม แปลกใจอีกมีแม้แต่ผลไม้ที่ไม่มีเอาไว้กินแต่เอาไว้สมสู่ ให้เรา ฤาษีนักศิษย์ พากันไปสอย หอบกลับไปที่พัก เอาไว้เสพสมเอาไว้กอดเอาไว้นอนมักกะรีผลเขาก็ว่าอยู่ในป่าหิมพานต์ ป่าหิมพานต์เป็นที่ตั้งของเขาไกรราชเป็นที่ตั้งของสระอโนดาตวันหน้าเรามาตะลุยเฉพาะ ป่าหิมพานต์ ซึ่งป่าหิมพานต์นี้อยู่ในอำนาจการดูแลอยู่ในสายตาของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พูดมาตั้งเยอะ ถามว่า เรื่องเทวดาเนี่ย เกี่ยวข้องกับพุทธเจ้า หลายเรื่องไม่ว่าตั้งแต่ ตอนท่านประสูติ ออกบวช ตอนท่าน ได้ยินเสียงพิณสามสาย เทวดามีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด แม้แต่ พรหม ชั้นสูงพุทธองค์ก็สยบ ล้างทิฏฐิได้ก็กล่าวถึง พระพุทธเจ้าก็ทำอะไรวันหนึ่งวันหนึ่ง ถึงเกี่ยวข้องกับเทวดามากมายขนาดนี้ มีเวลาครับก็เลยไปศึกษาดู พระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอนนะครับเป็นพระพุทธเจ้าเสร็จไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอน กิจวัตรของท่านแต่ละวันแต่ละวันนี้ เช้าตรู่ ท่านจะเตรียมตัว ออกบิณฑบาต ไปรับบิณฑบาต กับศรัทธาญาติโยมที่ท่านพิจารณาแล้วตั้งแต่ เช้าตรู่ในแต่ละวัน พอตอนเย็นล่ะ พอตอนเย็น ประมาณสัก 4-5 โมง ท่านก็จะเทศนาโปรด ญาติโยมที่ เสร็จไร่เสร็จนาเสร็จจากการค้าขายกษัตริย์ต่างๆท่านก็จะโปรด ยังไม่ได้นะครับทีนี้ในระหว่าง ช่วงเวลาประมาณ สัก2 ทุ่ม ค่ำๆประมาณนี้ ท่านก็จะให้โอวาทแก่พระภิกษุ ให้มาถามปัญหา องค์ไหนสงสัยองค์ไหนยังปฏิบัติติดขัดท่านก็จะโปรดเทศนาสั่งสอน ยังไม่เสร็จอีกนะครับ กลางคืนประมาณตี 1 ตี 2ท่านก็จะสนทนาธรรมกับพระพรหม เทวดาแต่ละชั้นที่ลงมาส่วนมากจะเป็นเทวดาชั้นพรหมเป็นหลัก ลงมาชั้นที่อยู่สูงเนื่องจากว่าพรหมชั้นนั้น สำเร็จฤทธิ์ได้ปฐมฌานพอที่จะมีความรู้ในเรื่องของสมถะการเพ่งจิต การ เพ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเกิดความอิ่มใจพอใจจนไปเกิดเป็นพระพรหม วันหน้าเราค่อยเล่านะครับพระพรหมนี่ก็ ฤทธิ์ไม่ธรรมดา แล้วทีนี้นะ พอเวลาประมาณสักตี 4พระพุทธองค์ ก็จะ มานั่งตรวจดูว่า ญาติโยมหรือใครหรือสัตว์ตนไหนเทวดาตนไหน ที่เหมาะที่จะได้รับธรรมะในวันนี้และได้ประโยชน์จากธรรมะเหล่านี้ แพร่กระจายให้คนต่างๆได้รับรู้ ถ้าท่านเห็น ใครที่ปรากฏใน ข่ายในพยานของท่านท่านก็จะ ออกไปรับบิณฑบาตหรือไปโปรดในนั้นอันนี้คือวันหนึ่งวันหนึ่งของพระพุทธเจ้าไม่มีเวลาพัก ไม่มีเวลาพักเลยนะครับ ท่านทำอยู่อย่างนี้จนอายุ 80 ปี กิจวัตรประจำวันของพระพุทธเจ้าในแต่ละวันเราเรียกกันว่าพุทธกิจ มีคำว่า ตอบปัญหาเทวดาแสดงว่าเทวดานั้นมีจริงมีจริงในพระพุทธศาสนาตามความเชื่อของพระพุทธศาสนาถามว่าถ้าเทวดามีจริงเนี่ยอธิบายรูปร่างได้ไหม ใน ไตรภูมิกถา อธิบายไว้ชัดเจนว่าเทวดานั้นจะมีรูปร่างใหญ่สูงกว่าเราอีกเยอะหรือจะเนรมิตเท่าเราก็ได้ เทวดาแต่ละตนรูปร่างหน้าตาผิวพรรณจะสวยสดงดงาม คำว่าขี้เลี้ยวขี้เหร่ ทิ้งไปเลยไม่ปรากฏ ทั้งที่ไม่เคย ใช้แป้งใช้เครื่องสำอางประทินผิวเลย เทวดานั้นมีรูปร่างที่ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟเหมือนคนทุกอย่างแต่ละเอียดกว่า เบาบางกว่า สามารถที่จะร่องลอยไปในที่ต่างๆถามว่า เทวดานั้น มีแค่นี้เหรอไม่ครับ ผิวพรรณของเทวดาจะมีแสงสว่างพวยพุ่งอยู่ตลอดเวลารัศมี สว่างไสวในที่ที่เทวดาพากันไป อันนี้คือเทวดา เทวดาดีขนาดนี้เนี่ย เขาไม่มีความทุกข์ไม่มีความ มีแต่ความสุขอย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่ครับ เทวดานี้ มีความทุกข์ข้อหนึ่งที่ทุกข์มากที่สุด และมีความปรารถนาก็เพียงข้อเดียวในข้อเดียวกัน ที่ปรารถนาที่สุด เราเป็นมนุษย์หลายคนก็อยากจะมีเงินมีทองมีร่างกายที่สมบูรณ์มีเพื่อนมีญาติทำมาค้าขึ้น อันนี้ลักษณะของคนทั่วไป แต่เทวดา รู้ทั้งรู้ ว่าโลกมนุษย์นี้ทุกข์ยากลำบาก หายใจเข้าต้องหายใจออก กินอาหารเข้าไปของสะอาดของดีอร่อยๆ กลายเป็นมูลไปซะ ต้องอาบน้ำ ทุกอย่างเต็มไปด้วยความ ไม่พร้อมมีแต่ความทุกข์ เทวดานั้น ไม่มีนะครับ กินอาหารทิพย์อิ่มอาหารทิพย์เรียกว่าปิติคือภักษาหาร เทวดาทุกชั้นเป็นแบบนี้บางชั้นพิเศษ มีคนคิดแทนพิเศษกว่านั้นอีกไม่ต้องทำอะไรมีคนเอาให้ถึงปากอิ่มทิพย์ไปเลยจึงไม่ต้องไป ขับถ่ายที่ไหน แล้วก็เทวดาเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้ามากที่สุดคือตอนที่ท่านขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 1 พรรษา 3 เดือนเต็มๆเพื่อโปรดพุทธมารดา เราจึงเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเกี่ยวข้องและพูดเกี่ยวกับเรื่อง เทวดา ถามว่าเทวดาเนี่ย ทุกข์ ที่สุด ปรารถนาที่สุดคืออะไร คือเขาปรารถนาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์แปลกไหมครับ รู้ทั้งรู้ว่าโลกมนุษย์นี้ แม้แต่ จะเอาอุจจาระออก ความเจ็บปวดมาก่อนเสมอ ก็ยังอยากจะมาเกิด ในมนุษย์เพราะอะไร พอถามกลับ พุทธองค์ตอบว่า โลกมนุษย์นี้มีแก้ว3ประการ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามารถที่จะทำให้เทวดาเหล่านี้ หลุดพ้นจากบ่วงกรรมไม่ต้องไปเกิดได้คำว่าเทวดาเป็นเพียงแค่ผู้เสวยสุข อาจจะตกสวรรค์วันไหนก็ได้ ฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับเทวดาเนี่ย ทางพระพุทธศาสนา จัดขึ้นตั้งขึ้นเพื่อต้องการให้คนถึงระลึกถึงร่องรอยเงาอดีตของเทวดาที่เคยทำความดีความงาม แล้วทำให้เรานั้นปฏิบัติตามเรียกว่าเทวดานุสติ บางคน ไม่อยากจะไปเป็นพระอรหันต์ ขอแต่มีเงินมีทอง ก็ปรารถนาเป็นเทวดาก็พออันนี้ก็มีนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่ พูดเล่นๆแล้วถามว่าเทวดาอยู่อย่างนั้นอ่ะ เวลาเขาจะตายเขาเป็นยังไง เวลาเทวดาเขาจะตายเนี่ย ผิวพรรณเขาจะเหี่ยวแห้งดอกไม้ที่เคยประดับบ้านเรือนวิมานเขาก็จะเหี่ยวแห้ง เครื่องประดับก็จะหมอง จะมีเหงื่อออกตามรักแร้ สิ่งที่ร้ายกว่านั้นคือเบื่อ เทวดาจะรู้สึกเบื่อไม่มีใจ แล้วจะมาเกิด นี่แหละอันที่ว่าเขาอยากมาเกิดเขาอยากมาเกิดบนโลกมนุษย์มากที่สุดเพราะ โลกมนุษย์ คือคำตอบ ที่ทำให้เขาสามารถไปได้สูงกว่า ชั้นเทวดาขึ้นสู่ชั้นพรหมโลกหรือตกลงนรกก็ได้ โลกมนุษย์นี้ จึงเป็นดินแดน แห่งความทุกข์แห่งความสุข ถ้าเอาสองอย่างมารวมกันมันก็คือเงาภาพ ทำให้คนนั้นเกิดความรู้ความรอบคอบได้